มาเลาะเบิ่งหน้ายามมื้อเช้า มาเลาะเบิ่งข้าว มันเป็นจังใดโอ้ยมีแต่หญ้า หญ้าโน่หลายครับ พี่น้องเอ้ยบ่อยากบอก บัดหน้าเพิ่นก็ซะมา งามแท้เขาบัดหน้าตัวก็ซะมา เป็นจังซี่เนาะเนาะ หญ้าหลาย หลายคัก หญ้า สิมาหลกหญ้าโน่อีก ก็บ่ซั่นก็ดี งำกันอยู่นี่แหล้ว หญ้าโน่เด้อนี่บ่มันแนวอื่นเด้อนี่ โอ้ คักอยู่ โอ้ สองไห้นี่คักเลย ไห้นี่ก็มีอยู่คือกันแต่ก็บ่หลาย ที่โลกออกอยู่นั่นล่ะ อืม ลกไป หามันได้กอได้เกี่ยว น้ำก็มีเนี่ย ก็บ่หลายทางเทิงก็จะบ่ปล่อยมา เอาลงห้วยหมด แม่คือบ่ปล่อยมาให้กันน้ำในจักหน่อยเลยเนาะ น้ำก็ได้ลงห้วยหมดผู้เอาลงห้วยก็ บ่ได้คิดน้ำกันเลย อืม เอา นี่ทางนี้ก็มัน ไอ้ไต่กูตีมันคัก ไปเรื่อยๆ โอ้ยคันห่วงนี่คันแทบพังแล้ว ตกมาขาดดิเนี่ย อืมคนตกมาขาดดิเนี่ย อืม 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 บ่ปานใด อืมอันนี้ก็ พังลงพังลงแล้วคันแท้ก็ได้ อ๋อ อันนี้เขาอีเตี้ย ขึ้นบ่ทันหญ้าหญ้าขึ้นก่อน เขาอีเตี้ย อืม อยากจะไปหาหญ้ากลับมาสิมันลกหญ้าโน่ดอก หาหญ้าก่อนนี่ หาหญ้าให้งัว อืม หาไปทางก็ได้ ก็ว่ามันหาเวียนแหละ ทางหญ้าน่ะ โอ้ยเด็กก็เด็กเกี่ยวให้แน่ก็ใกล้เนาะพี่น้อง คันเที่ยคันนี้ก็พอ ตัดหญ้าแล้วหญ้าก็หลายแล้ว อืม เจ้าของ อันนี้ของเพิ่น ของเพิ่น <coughs> ทางนี้ของเจ้าของ ทางนี้ของเจ้าของหญ้าน้ำมันแท้นี่ก็ คักชั่วขึ้นมาแล้ว อืมอืมอืม อืม อ๋อ หญ้ากำลังงาม เออ เออ บ่งามปานใดอ่ะ มันเป็นหน้าเซียวเขางามแท้เซียวนี่ อืม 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 เทิงหญ้าเทิงผักแวน เทิงหญ้าโน่ ตัว อืม สา สาก็บ่ทันเต็ม ฝนก็มาอีก แต่ครึ้มอยู่ซื่อฝนก็ได้ หาหญ้าทั้ง อื่นจัก เกี่ยวกัน อื ม อ๋อ อืม นี่ก็ใกล้สิพอได้แล้วหญ้าก็ได้ พอเติบแล้ว อืม นี่ก็มี หญ้าอยู่ อืม อืม อ๋อ ขึ้น อืม อ๋อ โอ้เป็นหวัด อืม ป้า ตัว หญ้ากับเขาเขากับหญ้ามันคือโพดแท้ หญ้ากับเขาเขากับหญ้ามาหลายแท้น่ะ พี่น้องเอ้ย หญ้าก็หลาย เขาก็บ่งามให้ อืม อืม อ๋อ เขาบ่งามให้ ได้สิงามมาเนาะเขาเอ้ย มา ขอกงัว ขอกงัว เบิ่งขอกงัวทางนี้ก่อน ขอกงัวนี่ น้ำมันมีแล้ว ขอกงัว ขอกงัวก็หลายแล้ว มันสิกิน โอ้แม่นี่คือบ่ลุกมากินหญ้า บ่ได้นอนหลายแล้วนอนติ พ่อกระเจินมาแล้ว ว่ากันได้ จืนมาแล้ว อืม หญ้า นี่กำลังป่ง ทีเดียวมาเลี้ยง น้ำทางน้ำถนนนั่นแหละ หญ้ากำลังป่ง ข้าวเดียวหาหญ้าก่อน ว่ากินถ่ายอยู่นี่ละ อืม วิวข้างคอกงัว ข้างป่าเขา รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็น กัน อืม อืม รถแจ้หญ้า มื้อนี้สิได้มาเมียนท่อเมียนอิหยังไว้ ท่อ ว้าให้อิหยังเขาแห้งนั่นหลาย คักอยู่หญ้าให้นี่ก็ได้ อ่าตัว อืม อืม เดี๋ยวมาถางออก เรียบร้อย อืม น่ะ อืม นี่สิ